ตำนานคืนเดือนมืด ราว 30 ปีก่อน ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ที่ห่างไกลจากตัวอำเภอ ถนนดินแดง ทอดยาวลัดเลาะไปตามทุ่งนา ที่เขียวขจีสุดลูกหูลูกตา ดินฟ้าอากาศยังโอบอุ้มต่อชาวบ้าน ฤดูฝนตกต้องตามเวลา ท้องนาเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา พืชผักสวนครัวรอบบ้าน ออกดอกออกผลสะพรั่ง กลิ่นดินหอมระรื่นหลังฝนตก ลอยเข้าสายลมเย็น ช่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความสุข ในหมู่บ้านมีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่ามานพ ชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆ ร่างกายกำยำร่ำสัน ผิวก้านเกรียนจากการทำไร่ทำนากลางแดด เขาขยันขันแข็ง ทำงานตั้งแต่เช้าจดค่ำ ชาวบ้านรักใคร่เพราะนิสัยดี ทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย วันๆ เขาวนอยู่กับการทำไร่ทำนา เลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เก็บผักเก็บหญ้าดักปลาในคลอง แต่สิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้คือชะตากรรมของเขาในคืนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตมานพไปตลอดกาล เย็นวันนั้น หลังจากเก็บวัวเก็บควายเข้าคอกอย่างเรียบร้อย มานพเห็นฟ้ายังไม่มืดสนิท จึงคว้าฉมวกคู่ใจสะพายตะกร้าสาน ตั้งใจออกไปแทงปลาที่สระน้ำท้ายทุ่งนาเหมือนเช่นทุกวัน พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้า ท้องฟ้าไล่เฉดสีส้มอมชมพู สายลมเย็นย่ำส่งเสียงกระซิบผ่านใบไม้ใบไผ่ปลิวไหว มานพมาถึงริมสระนั่งยองๆแทงปลาด้วยความชำนาญ เสียงปลากระโดดดีดน้ำดังป๊อกป๊อกเป็นระยะ เสียงริ่งรีดเรไรขับขานคลอเคล้ากับกลิ่นดินและน้ำท่ามกลางบรรยากาศอันสงบสุขที่คุ้นเคย แต่ค่ำคืนนี้จะไม่เหมือนคืนไหน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับหาย ท้องฟ้ากลายเป็นผืนผ้าสีดำสนิท มีเพียงหมู่ดาวพร่างพราวเต็มท้องฟ้า แต่ดวงจันทร์กลับไร้เงา คืนเดือนมืดมาเยือนโดยสมบูรณ์ ขณะกำลังเก็บอุปกรณ์เตรียมกลับบ้านนั่นเอง มานพก็เหลือบไปเห็นดวงไฟเรืองแสงสีส้มกำลังกระพริบไหวช้าๆ อยู่ปลายท้องทุ่งนาไกลออกไป มันลอยนิ่งอยู่เหนือพื้นดินประมาณศอกเศษ ราวกับมีใครถือโคมไฟเดินลอยละล่องไปในความมืด มานพขมวดคิ้ว ใครมันจะหาปลายามดึกขนาดนี้วะ ความสงสัยฉุดรั้งเท้าของเขาให้ก้าวเข้าไปใกล้ แต่เพียงไม่กี่ก้าวความสงสัย ก็เปลี่ยนเป็นความสยดสยอง ภายใต้แสงตะเกียงในมือ ดวงไฟประหลาดนั้นเผยรูปร่างขึ้นมาอย่างชัดเจน นั่นมันไม่ใช่ตะเกียง และก็ไม่ใช่คบเพลิงด้วย แต่มันคือ หัวมนุษย์หญิงสาวซีดขาว ลอยเดี่ยวกลางอากาศ เส้นผมยาวกระเซาะกระเซิงผิวไหวไปตามสายลม เส้นไส้ภายในสีแดงคล้ำ ยานย้อยพันกันลุงลังอยู่ด้านล่าง ดวงตาคมโตแดงฉาน จ้องมาที่มานพอย่างดุร้าย เอ้ย นั่นมันผีกระสือ ดวงใจมานพเต้นรัว ดวงตาเบิกโพรง โอ้ยแม่เอ้ย เขาตะโกนลั่น ก่อนหันหลังเผ่นแนบแทบไม่คิดชีวิต เสียงลมหวีดหวิวกรีดฝ่าความมืด ผีกระสือลอยตามมาอย่างรวดเร็ว ไส้ของมันสะบัดไปมาคล้ายงูแดงนับสิบตัวไล่ล่าเหยื่อในความมืดสนิท ตะกร้าปลาของมานพล่นแตกกระจาย ฉมวกหลุดมือ มานพ วิ่งตะบึงฝ่าท้องทุ่ง เหงื่อโซมกาย ม่านหมอกยามค่ำคืน เริ่มรอยตำบดบังสายตา เสียงไล่หลังใกล้เข้ามาทุกที แต่แล้ว มานพพุ่งเข้าป่าไผ่แน่นจึบ สวบสวบ กิ่งไผ่เกี่ยวแขนเกี่ยวขาไปทั่ว ร่างเขาถูกดึงชะงักติดแน่น ขยับแทบไม่ได้ มานพหอบหายใจแรง พลางดิ้นสุดแรงเกิด ในขณะที่เบื้องหลัง ผีกระสือก็ตามเข้ามาอย่างกระชั้นชิด ไส้ย้อยของมันพันเกี่ยวกับกิ่งไม้และใบไผ่ สายไส้บางเส้น พันตัวเองแน่นเข้าไปเรื่อยๆ คล้ายม้วนพับกับใยแมงมุมในรัง อือหือ มันก็ติดเหมือนกันนี่ มานพพร่ำพึมพรำ เบิกตาดูผีกระสือดิ้นกระเพื่อมไปมา เส้นไส้ขาดเปรี้ยเปรี้ย ความเงียบเย็นเยือกเข้าปกคลุม ต่างฝ่ายต่างติดแงกอยู่ในพงไพร เวลาขานผ่านไปช้าๆ ท่ามกลางความมืดที่แสนยาวนาน จนกระทั่ง เวลาล่วงเข้ามาถึงเที่ยงคืนกว่า ด้วยความพยายามอย่างที่สุด มานพดิ้นหลุดออกจากกอไผ่ได้ วิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ปล่อยให้เจ้าผีกระสือนั้นยังติดแงกอยู่ในดงไผ่ รุ่งเช้า ชาวบ้านมาลุมล้อมดูมานพ ที่ศีรษะเนื้อตัวถลอกปอกเปิกเป็นหย่อมๆจากหนามเกี่ยว เอ็งฝันไปหรือเปล่าวะมานพ ลุงชุ่มเพื่อนบ้านเอ่ย โอ้ยไม่ฝันแล้วลุง เห็นมันกับตาด้วยตัวเองเลยล่ะ มานพเสียงแข็ง ดวงตายังสั่นระริก หลังจากรักษาตัวหายไข้ส่างผี 3 วันต่อมา มานพชวนเพื่อนๆ เข้าไปสำรวจจุดเกิดเหตุในเวลากลางวัน พวกเขาพบเพียงเสื้อผ้าที่ขาดลุ่งลิ่ง เศษตะกร้าปลาพังพินาศ แต่ไร้ซึ่งร่องรอยของเจ้าผีร้ายตัวนั้น เรื่องเล่าคืนนั้นจึงกลายเป็นตำนานสยองขวัญของหมู่บ้าน และทุกค่ำคืนที่หมอกลอยต่ำ ชาวบ้านยังคงพร่ำกระซิบต่อกันว่า ถ้าเห็นแสงไฟสีส้มลอยอยู่กลางทุ่ง อย่าไปเข้าใกล้ เพราะมันอาจจะกลับมาอีกครั้ง